นะคะ วันนี้ พี่นิดจะมาบอกวิธีการฟรีออเดอร์ในการขายสินค้าออนไลน์ก็ทำกันยังไงนะคะสำหรับใครที่ อยากจะมาลองทำนะคะพี่นิดแนะนำค่ะนะทุกคนแล้วจะมาให้วิธีปิดการขายด้วยในคลิปนี้ค่ะนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์เหมือนวันเนี้ยทุกคนสนใจสบู่ Pink Lady ใช่ไหมสนใจสบู่นาดาใช่ไหมสั่งเปิดบิลขั้นต่ำเนี่ยไปลองใช้ก่อน บอกเลยว่ามันใช้ดีจนที่คุณไม่ต้องหาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ ใช้ดีจริงๆสบู่ Pink Lady เนี่ย <coughs> ลองใช้ดีเห็นผลแล้วค่อยกลับมาเปิดบิลเหมือนสั่งไป2ซอง3ซอง ถ้าใช้ดีแล้วอ่ะ เหมือนสบู่ล้างหน้าเหมือนกันเหมือนสบู่นาดาเนี่ยใช้ดีแล้วก็มาขายนี่แหละ แล้วก็เอาภาพเนี่ยพี่นิดมีภาพให้ค่ะ ภาพให้คุณเอาไปโพสต์ขายได้เลย ไม่กดดันไม่อะไรมากมายให้คุณทำตามใจคุณได้เลย แต่ว่าให้ทำตามที่พี่นิดแบบแบ่งปันอ่ะ คุณจะได้ขายดี สิ่งที่พี่ทำให้หรือไม่ใช่อยากอะไรกับตัวแทนหรอก คืออยากจะให้ทุกคนขายดีขายได้มีเงินมีรายได้ อ่ะ <coughs> เนี่ยนะคะ เหมือน คือพี่นิดก็เคยทำได้นะ เหมือนช่วงพี่ขาย Apple Detox อะ ช่วงนั้นของมันขาดจริงๆ แล้วเงินอะมันยังไม่เข้า เงินมันเป็นเก็บปลายทาง ลูกค้าที่มันเก็บปลายทางซะส่วนใหญ่ แล้วเราก็ให้ตัวแทนอะบอกลูกค้าว่า จองสินค้าไว้ล่วงหน้า แล้วก็โอนมาล่วงหน้า ลูกค้าก็โอนให้ อ่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็โอนมารวมกันก็100ซองก็2,000กว่าบาทเนาะพี่ก็สั่งพร้อมกันเลย2,000กว่าบาท แล้วเราก็เลยกลายเป็นแบบว่า ได้กำไรด้วยส่วนเปอร์เซ็นต์หนึ่งสัก500อย่างเงี้ย ที่เหลือเราก็ส่งให้ลูกค้านี่เหมือนกัน ทุกคนก็ทำเคล็ดลับนี้ลองตั้งเป้าเลยว่า1 ใน 3 เดือนเราจะโพสต์ขายเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นบอกลูกค้าว่า ขอเวลาหน่อยนะคะหนูจะขอรับออเดอร์ไว้เยอะๆพร้อมกันแล้วส่งทีเดียวอย่างเงี้ยเราพูดกับลูกค้าตรงๆแบบนี้เลย ถ้าเขารอได้เขาก็จะรอ จริงๆนะถ้าคนที่เขารักเราจริงเขาพร้อมที่จะสั่งกับเราเขารอเราได้นะคะ ลูกค้าแต่เราไปพูด ให้เขาเข้าใจว่าลูกค้าต้องจองสินค้าไว้นะคะ หนูจะส่งพร้อมกันสิ้นเดือนอะไรแบบประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่ะนะคะ หนูจะส่งจริงค่ะนะคะส่งจริงนะคะ บอกเขาเลยค่ะนะคะ ว่าตอนนี้หนูรอ สมมุติว่าบางคนก็เอาเก็บปลายทางใช่ไหมแต่ถ้าลูกค้าโอนได้ก็บอกลูกค้าว่าโอนพร้อมกันหนูจะส่งพร้อมกันนะคะหรือลูกค้ามาโอนพร้อมกันสิ้นเดือนก็ได้ค่ะ จะได้ให้ความเชื่อใจให้ลูกค้า แต่ลูกค้าจองไว้นะหนูจะจดออเดอร์ไว้อะไรประมาณนี้บางคนเขายังไม่เชื่อใจเราใช่ไหมให้เราเขาโอนพร้อมกันทีเดียวเลย แล้วก็ส่งของให้เขาพร้อมกันทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามีความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะกล้าโอนค่ะทุกคนอ่ะนะคะแล้ววันนี้พี่ก็จะมาให้วิธีการปิดการขายสำหรับการใช้ การขายสบู่ Pink Lady กับนาดานะ สมมุติว่าวันนี้ลูกค้าทักมา สนใจสบู่ Pink Lady เอา Pink Lady ก่อนแล้วกัน ก็ถามเขาว่า ลูกค้าจะถามส่วนมากก็ถามว่าราคาเท่าไหร่คะสนใจค่ะนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจสบู่ Pink Lady เพราะอะไรคะหรือว่าคุณพี่แบบเรียกแบบนี้ก็ได้คุณพี่สนใจคุณน้องสนใจสบู่เพราะอะไรคะคุณลูกค้ามีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นคาวหรือกลิ่นประจำเดือนหรืออาการคันตกขาวคะถามเขาไปย่อแล้วเขาก็จะตอบมามีทุกอย่างเลยน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีเลยค่ะถ้าใช้ตัวนี้นะคะครั้งแรกเห็นผลเลยค่ะกลิ่นหายค่ะใช้ต่อเนื่องประมาณอาทิตย์อาการคันดีขึ้นตกขาวลดลงค่ะนะคะก็บอกเขาไปอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยคนที่เขาส่องเรามานานแล้วเขาจะเอาเขาก็จะเอาค่ะนะคะแล้วก็ถามเขาเลยว่ารับเท่าไหร่ดีคะรับกี่ก้อนกี่ซองคะคุณลูกค้าจ๋า บางคนเขาก็จะเอาเลยแต่บางคนถ้าเขายังเงียบอยู่ก็บอกเขาไปค่ะ วันนี้ถ้าลูกค้าใช้ตัวนี้นะคะมันคุ้มค่ามากเลยค่ะนะคะใช้ได้นานราคาประหยัด ประหยัดรายจ่ายลูกค้าด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น ใช้ได้ทั้งครอบครัว ใช้ได้ทั้งแฟนใช้ได้ทั้งคุณลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ พูดเหมือนเราเป็นฝ่ายรุกอ่ะเป็นเพชรเรา เป็นแม่ค้าฝ่ายรุกอ่ะให้เขาเพื่อจะตัดสินใจซื้อสินค้าเราหรือบางทีบอกเขาว่าถ้าวันนี้ลูกค้าไม่รีบซื้อนะเดี๋ยวจะหมดแล้วนะคะหมดโปรแล้วนะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะสั่งซื้อเท่านั้นเท่านี้ นะคะหรือเรา ทำการแพ็คของให้ลูกค้าหรือว่าเราตอนนี้เราแพ็คของส่งของเยอะมากถ้าลูกค้าไม่รีบซื้อนะมันหมดก่อนนะอะไรประมาณนี้ หรือบางคนมีกรณีแบบนี้ที่พี่ไม่เคยมาบอกให้คนเลยค่ะมีลูกค้าที่มีกรณีที่แบบว่า เอาจริงแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้โอนนะอะไรเงี้ยนี่เคล็ดลับนี้ที่พี่ไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะเพิ่งคิดออกเมื่อกี้ที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วเอามาทำ สำหรับกรณีนี้นะที่บอกว่าจะโอนพรุ่งนี้เช้าแล้วเราเช้ามาค่ะให้เราทักไปถามลูกค้าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าจ๋า วันนี้คุณลูกค้า เดี๋ยวนะพี่ลืมนะนานแล้วไม่ได้ทำ สวัสดีค่ะวันนี้คุณลูกค้า พร้อมโอน เวลาไหนคะนะคะถ้าโอนแล้วนะคะให้แจ้งสลิปด้วยนะคะเพราะเราจะรีบส่งของพร้อมกันค่ะนะคะนี่ ทีนี้พี่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วก็ลืมอยากจะพูดไว้เป็นที่ระทึกนะคะ <laughs> ที่ระทึกของการที่เราเคยทำได้ค่ะนะคะ แล้วในที่สุด ลูกค้าลืมจริงๆพี่ลืมค่ะน้อง นะคะแล้วทีเนี้ยเขาก็โอนเงินเลยนะอีกไม่นานเขาก็โอนเงินมาเลยค่ะ เห็นไหมแม่ค้าออนไลน์บางคนลูกค้าบอกว่าพรุ่งนี้โอนไม่สนใจแล้วไม่เอาก็ช่างแม่งมันอะไรเงี้ยเคยเป็นไหม ไม่ได้นะ นี่เขาตัดสินใจว่าเขาจะเอาแล้วก็คือเอาเขาบอกเขาจะโอนพรุ่งนี้คือโอนพรุ่งนี้เราก็ต้องมีมารยาทในการทักไปถามเขาว่าลูกค้าจะโอนกี่โมงคะผมจะได้รีบแพ็คของส่งของพร้อมกันค่ะถ้าลูกค้าโอนแล้วรบกวนแจ้งสลิปให้แม่ค้าด้วยนะคะนี่ นะคะทุกคน ห้ามพลาดค่ะนะคะกรณีนี้นะคะ ให้ไปหมดใจนะคะไม่มีแม็กเลยค่ะนะไม่มีกักเลยค่ะนะทุกคน ต่อมานะคะอะไรอีกอะ พอหลังที่ปิดการขายมันอยู่แค่นี้แหละ ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าทำไมแพงจังในราคาไม่แพงหรอกห้ามพูดคำนี้นะ ให้ตอบกลับไปกับลูกค้าอ๋อค่ะคุณลูกค้าแพงเหรอคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาพูดให้ฟังคุ้มนะวันนี้ลูกค้าซื้อ สินค้าตัวนี้ราคาเท่านี้มันจะได้อะไรจากการ ใช้สินค้าของเราเราต้อง พูด ไปให้เขาเข้าใจว่ามันคุ้มนะกับการที่วันนี้เข้าใจ ราคาเท่านี้เท่านี้ เฮ้อนี่แหละทุกคนความคุ้มของการที่จะได้ใช้สินค้าเราอะ ใช้แล้วมันจะดียังไง เราต้องพูดบอกให้ลูกค้าให้เข้าใจ วันนี้พี่ขอจบคลิปนี้นะคะ ก็วันนี้พี่นิด Channel ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมียอดขายดีๆปังๆมีชีวิตที่ดีกันทุกวันทุกวันค่ะนะคะ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆยอดขายปังๆออเดอร์ปังๆเงินเข้ารัวๆค่ะนะคะ